最果てのストーリー抱いてあてもなくさまよい続けた。滲んだ New World It's only just
เรื่อยๆยาว
อืมยาว
ๆแค่แค่สามโมงครึ่งเองวันเสาร์อาทิตย์
ๆอืม
จำเมืองนี้ได้อีกแล้ว
เอ๊ะ รถไฟจะไปโคราช ยิงกะโหลกมันก็จบละ
ตายแล้ว โอ้ no no
ไม่ปืน ไม่หลอกหลอกมีปืนเป็นควันเหรอ ฮะ หลอกมีปืนที่ยิงเป็นควันด้วยเหรอ
ไม่มี
แล้วใครยิงเป็นควันอ่ะ อ๋อไอ้ sniper ป่ะ
น่าจะใช่ไอ้เขียวไอ้ฟ้าฟ้าไอ้ไอ้ม่วงๆอะสไนโคตรเท่อะ
ว่าแล้วทำไมศัตรูมันเปาะขึ้นเลยอะ จำได้ว่าที่เนี่ยเราตายกันแบบ เละเลยอ่ะ
เละยับอะ
อืม
ช่วยไม่ได้เลยขอโทษ
ช่วยไม่ได้เหรอ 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 นางสะบัด มันหอคอยมันยิงดีจัง
ไป
จำได้ว่า
โอ้
รถไฟมันมันจะไม่มาใช่ไหม
จำทางนี้ได้หรือเปล่า
ได้ที่พวกเราวิ่งกันนะ
เคยเดินกัน เออ
โอ้
โอ้โห
พอ พอดีเลยใช่ไหม
ใช่กูตกใจใจหายใจคว่ำ
อืม เวลสิบสี่แล้วเร็วมาก แบบใจหายใจคว่ำเลยอ่ะแบบ
เนี่ย
กระโดดไปแบบไม่ไม่คิดอะไรเลย เออทำไมพวกนี้มันยิงแรงจังวะ
โอ้
อุ้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ๋อว่าแล้วอะไร ตัวใหญ่เหรอฮะใหญ่เหรอ
โอ้โห
โอ้โหเลือดเต็ม
โอ้สะพายกระเป๋าปืนฆ่าไม่ได้เว้ยอย่าปล่อยมันไว้นะ
เอิมโดนรถไฟเฉี่ยวอ่ะ ตายแล้วอ่ะ
เฮ้ยปาล์มโอ้
โดนรถไฟเฉี่ยวเมื่อกี้
ไม่ได้ออกไฟเขียวว่ะตายเลยอ่ะ
ฮะ
เปล่าไม่มีอะไร
ไม่ได้ออกไฟเขียว อะไรวะ เกี่ยวอะไรกับฮอน
ปาล์ม ปาล์มนายอยู่ที่ใด
เมื่อกี้เหรอเผลอเดินออกมาเว้ยรถไฟเฉี่ยวตายเลย
เดี๋ยวมี อื้อหือ
เดี๋ยวเรารอนายอยู่ที่ท่าน้ำโอเคปะ
ยัง ตายไม่อยากกับซอสอาร์ต
นั่นไงขออัพ skill ก่อน
ไปเราไปกันเถอะเดินใหม่ๆฆ่ามันมันมีกระบอกปืนที่แรงมากไปเลยปั๊มไปเลย
ตอนแรกเลือดมันจะหมดแล้วนะ เฉียวรถไฟมา
ตาย
คือแบบเดินออกมาแบบไม่รู้อีโนอีเน่นะฟึบหายไปเลย
รถไฟทำกู
แบบทีเดียวเท่านั้นอะฟึด
ไม่มีโอกาสจะแก้ตัวเลยเดี๋ยว
ฟึดเลยอะ เราควรจะเดินข้างๆทางนะ
อะไรวะ
ตัวใหญ่อยู่ไหนอะ นั่นไงตัวใหญ่ได้ได้เสียงไอ้ตัวใหญ่ละมันกำลังฆ่าเพื่อนตัวเองอยู่ ไหนตัวใหญ่วะ มันบอกตัวใหญ่มันมันวิ่งหนีไปแล้วอะ
อะไรวะ นี่ไง ยิงหัวมันด้วย
ไหนอะ
ยันตีปะปั๊มยันตีฆ่ามันแล้วก็กดตัวตี
ตรงมันติเลยอะฮะ ขอช่วยเพื่อนก่อนโอเค แล้วค่อยตาย
เพื่อนก็จะตายแล้ว
มันแปลงร่างอ่ะอืม
โอ้โหใครสั่งใครสอนให้ทำแบบนั้น เฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้ว เอามันติดแล้วเว้ยมันติดแล้วเว้ย โอ้ติดแล้วกูก็ตายแล้วเว้ย
ใช้นี่ดิใช้อะไรอะปืน ปืนเลยนะ
เป็นระเบิดเหรอ
อืม
ไฟไม่มาเว้ย
โอ้โหมันทุบทีเดียวแบบหน้าสะบัด อ่ะมันบั๊กข้างบน
เฮ้ย ไม่ดีมั้ง
โอ้โหมันกระโดดโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ฟาดฟาด
เลือดเลือดเยี่ยม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิด
อย่าเพิ่งเปิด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 เดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวค่อยเปิด
เดี๋ยว ค่อยเปิดเดี๋ยวค่อยเปิดเก็บก่อนเก็บก่อน
เอาเอาไอ้สองลำนั้นลงมาก่อน
เวลาต้องแบบเล่นแบบเป็นเป็นระบบแล้วเนี่ย
ไม่ไหวแล้วไอ้
reload ก่อน เครื่องบิน เครื่องบินเหรอ เครื่องบินเหรอ เครื่องบินเหรออ้าว
ไปแล้วไปแล้วพอ ไปแล้ว
ศัตรูหมดแล้ว มันมันบินกลับมาละบินกลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวเก็บกันก่อนอ้าวเดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวค่อยเก็บ นี่คืออะไรอ่ะ
เป็นเป็นอะไรเนี่ยพาสมอสแทน ไม่ใช่ของเราเลยอะ แต่แต่ข้างบนของเรา
เนี่ยคอมมานโดข้างบนอ่ะ
ของมึงเอออ่ะอันอันนั้นของมึง
รู้แล้วไปนึงขอ
ข้างล่างข้างล่างเก็บไปขายไหม โอเคคุ้มค่า
คานว่าของไซเลนกับไอแอคซิน ทีม critical damage โอ้โห มันจะบินไปไหนนักหนาฮะ เยี่ยม บินไปไหนบินไปไหนฮะบินไปไหน จะบินไหนนักหนาฮะ
นี่อุตส่าห์ว่าจะไม่ทำเลยนะบินอยู่นั่นแหละ
ทำแล้ววะโอ้โห
ไปละ
sniper มันกำลังบินบินกลับมา นี่กะไม่ยิงแล้วนะนี่กะแล้วไม่ยิงแล้วนะ
โอ้กิโลชิบหายแล้ว
หึ ขอเก็บไอ้เครื่องนี้ก่อนเถอะ น่ารำคาญ เยี่ยม
อยู่ข้างหลังซะก่อน
แต่ทำไมอะไรมันเยอะจัง
มาจากไหนไม่รู้
มีช็อคโนแมดด้วย โหหน้าสะบัด
อ้าวเฮ้ยเออเกือบบัก
ทำไม sniper ไม่ช่วยเราเลย โอ้ยตาย
เฮ้ย
อยากยิงไอ้ตัวข้างบนอ่ะ ขอยิงสักนัดได้ไหม แต่ระเบิดไม่มี
โอ้เต็มหน้าเลย
ฆ่าได้ป่ะ
ไม่ไหววะอาร์ม ไม่ไหว
ยิงเครื่องบินเหมือนแบบหมาเห่าเครื่องบินนะ
ไหวไหมเนี่ยเฮ้ย
ไม่ไหวอะตอนนี้ทุกอย่างพลาดไปหมดเลย แล้วพี่โลก็มาด้วยโอ้โห เยี่ยมจริงๆ อะไรมันจะพอจวบเหมาะอะไรขนาดนี้
เอา เอา บาซูก้าอัดหน้า
เกลียดไอ้เครื่องบิน รีบพังมาดิ ล้มอีกแหละ สกิลลี่ไว้สกิลลี่ไว้สกิลลี่ไว้
โอ้อะไรมันตุ้มตามระเบิดเผากระท่อมอย่างนี้
โอ้โห กดอันตีทัน หรือว่าไม่ทัน
อันติทันเหรอเนี่ย
อันตีทันไง ทันไง ตายเลย
โอ้ ทีหลังระเบิดกันแบบนี้ฆ่ากันเลยดีกว่าไหม ฮะ ฮะ ฮะโอ้โห หลบหลบเว้ย
โน ซีทอกเร็ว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 เออ
เฮ้ยเออโอ้โห บ๊ายบายขอโทษ
โอ้
sorry
เกลียดไอ้เครื่องบินอ่ะ
บินเหรอ
โหเงินลบเลยรัวๆเลยอะ ต้องเปลี่ยนปืนแล้ว
ไม่กอด พิโลสามตัว ไอ้เหี้ยเครื่องบิน
เดี๋ยวข้ารอที่จุดเกิดแล้วกัน
ต้องรอเกิดแล้วเนี่ย
อ้าวตะ
เฮ้ย
เซคันรีไวท์เหรอ
โอ้ยบังดิเฮ้ย โอ้
ไม่ทันอ่ะ
แม่ง โอ้โห ไม่ยอมไป
ไป ฮันยองอาเซโย อ้าวขึ้นมาทางนั้นได้ด้วยเหรอเนี่ย เรียบร้อย
<laughs> ล่วง อะ <coughs> รู้แล้วลองรถไฟอ่ะ
คือโดนมาสองรอบแล้วไง
โอ้โหเสียงงี้ เด้งไม่บอกไม่กล่าวยังไม่ตกใจได้
มันเยอะมาก
ยังไม่รู้เว้ยมันยังไม่รู้โหระดับเต็มเลยเนี่ย
นี่คือไม่รู้ตัวใช่ไหม มันยิงล่อเกาะไปสัก
โอ้โห
แป๊บ ดูดิมันยิงเหมือนของเล่นราคาถูกเลย
นั้นป้อมปืนราคาแพงกู
<laughs> ผมปืนราคาแพงแต่มันยิงเป็นของเล่นราคาถูก
มันสปอนใหม่อ่ะ
ทำไมมันไม่ยอมเปิดหลังเลยอ่ะ
อาม
ฮะ
I'm sorry
อื ม
I cannot help you
เมื่อกี้นายลาดค่าด้วยแป๊บนึง ลงไป
คากล่องบาซูก้าไปสั่นนั้นถือว่าล้าด้วยเหรอ
โอ้โหนี่นี่โล่สามตัวโล่แบบ
ไปวิ่งไปพักผ่อนกั่นก่อน
วิ ง วิ่งยาว ไม่มีกระสุนบาซูก้าด้วยดิ
ใช้หมดเลยเมื่อกี้กู
เอาเว้ย
เอาเอาวิ่ง โลหนึ่งหาย <coughs> โหอะไรวะใหญ่ๆอยากได้
โอ้โหโล
เหลือตัวเดียวตัวเดียว
ไอ้โล่นี่ electric ใช่ไหม electric ก็โดน
อย่าไปอย่าไปอย่าอย่าหมุนตรงนี้ด้วย
นะ ทำไมอ่ะ
อย่าหมุนแล้วกัน
เมื่อกี้เห็นด้วยเรากดกดหมุนแล้วอะ
ก็บอกอย่าหมุนอีกรอบไง
ทำไมอ่ะ เป็นการเรียกเรียกพวกมันหรือไง
ลองงั้นแหละ ก็ตอนแรกมีโล่ตัวเดียวพอกูไปกดมันมาอีกไงสองก็ไม่รู้
โอ้โห
อะไรไง ไม่ไหวหรอกเอามาเอามาเถอะเอามาเอามา
โอ้โล่มาทำไมเจ็ดแปดตัวเนี่ยโอ้
อ้วก
โหนี่ก็
sorry
โหแน่น โหแน่น แน่นโล่ มาเป็น double โอ้โห
อ้าวไปดาวงั้นทำไมอ่ะ เอาอีกแล้วมันจะเกิดใหม่อีกอะเนี่ย
give up เลย give up เลย
เอื้อ
<laughs> เพื่อนยาไม่ หายไปแล้ว
อิช
กลับไปเติมกระสุนก่อนไหม
ไม่จำเป็นอ่ะกูว่า
แต่ข้าว่าจำเป็นนะบาซูก้าข้านี่หมดหมดไปเลยอ่ะ แล้วข้าต้องกลับไปเติมกระสุนไอ้บาซูก้าสักหน่อยแล้วไม่ไหวละ
ไปไกลนะเว้ย
ไม่มีนี่คือแบบ หายไปอีกสองร้อยบาท
ต้องต้องไปอะไรเอ้ย
เสียใจ
เปิดของดูเอากระสุนก่อน
ต้องการแค่กระสุนอย่างเดียวอ่ะกระสุน จรวดอ่ะได้ได้กระสุนจรวดนี่ไม่แพ้แล้ว
เอ้ยโอ้โห ยังจะมีอีก
อะไรเนี่ยโตอะไรไม่รู้บินเต็มไปหมดเลย
เกาะเกาะ เกาะ
ปืนอะไรเนี่ย อืมเป็นปืนลูกซองที่ดีนะ เกาะอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรจริงวะเนี่ย
ไม่ใช่เกาะ มีอะไรอ่ะ
ตอนนี้เกาะนายเท่าไหร่ละ
ร้อยเก้าหกเท่าเดิมอ่ะไม่ได้เปลี่ยนเกาะเลย
ตอนนี้เลือดค่าเหลือเหลือแค่สองร้อยอ่ะ เพราะว่าเกาะเพราะว่าเกาะห้ามันมันกินเลือดไป
อืม
กินเลือดไปตั้งร้อยหนึ่งอ่ะ
เหรอ
กลับมาใช้เกาะเดิมแล้วก็กลับมาใช้ไอ้นี่เดิมเลย
ไม่ใช่เกาะโอ้โหเกาะกูมีหกร้อย ธรรมดาไหมล่ะ
ตอนแรกค่าเกาะมีหกร้อยตอนนี้เหลือสามร้อยแล้ว ถ้าใช้เกาะหกร้อยก็จะกินเลือดไปอ่ะหลอสองร้อยเลย
โอ้โหกินเลือดไปเก้าสิบ
ยี่สิบสามดอล เฮ้ยแต่ตรงนี้มันปั๊มเวลเวลได้เนี่ย ได้ตัวละสี่สี่ร้อยเลยอ่ะ
นิดเดียวเอง
สี่ร้อยห้า
ค่ามันได้ตัวละพันกว่า
เยี่ยมตรงนี้เลือด
อือหือทำไมเพลงต้องขึ้นด้วยอยากจะถาม
เราจะถามว่าทำไมไอ้โล่มันต้องเอา แน่นอ่ะแน่น
โอ้ยานยานบิน
ไหนว่ายานบิน ยานนี่แหละยานบินนี่แหละทำทำไม่เกิดปัญหา
รำคาญอะยิงอยู่นั่นแหละ ถอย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  back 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 ก่อน back ก่อน
โลหมดแล้วอ่ะนี่นี่ยานบินกี่กี่ลำเนี่ย
สี่ห้าลำอ่ะ
มันทำไมจะแย่
นิ่งๆดิเออนิ่งๆอย่างนั้นแหละเออ
มี มีกระสุนจรวดไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ดีเลยปะ
ข้าเนี่ยตะโกนเองอะ
ตกใจอันนี้ก็บินจังเลย
บินอยู่ไหนวะบินตรงไหน
damage เลย
โอ้ย บินไปไหนล่วงไปซะ
เออระวังรถไฟ
ฮะ
บอกว่าระวังรถไฟ
เมื่อกี้นี้พูดกับตัวเองใช่ไหม
บอกว่าระวังบอกว่าบอกมึงนั่นแหละนึกว่าจะโดนรถไฟไง
โอ้โหอีกนิดเดียว เออ ลงมาได้ไงเนี่ยฮะลงมาทำไม โดนอะไรอ่ะอ๋อระเบิด เอิมรถไฟมาใช่ไหม
ใช่
คืออะไรอ่ะ
ยีเลย อ๋อ
คืออะไรไอ้แดงๆเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันมันไม่ยิงเหรอ
Warning, non-compliance will result.
ทำไมอะฮะ
Warning.
มาหน้า
จะยิง
Warning, return to a safe.
ระวังนะเดี๋ยวยิงมึงนะ
เออ ถ้ายิงก็เทพแล้วอะ
ยิงยิงแรงนะ
มันยิงด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่าเห็นมันจะยิง
นายเราว่าเราอย่าไปหมุนในตรงนั้นเลยดีกว่า เชื่อข้านั่นไงแน่นมาอีกแหละ
เราวิ่งไปแล้ววิ่งกลับปะ
วิ่งหนีแน่เลยนะ
ไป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  โอ้ยอย่าวิ่งไปเลยปั๊บ
แน่นแน่นแน่นเหรอแน่นเหรอฮะแน่นเหรอ แน่นโล่เหรอโอ้ย มีเทคนิคสูง
ยิงอย่างนั้นแหละโคเลยกูยิงเท่านั้น
อืมเทคนิคสูงเทคนิคสูง
อื้อหือ ไปกลับกันเถอะ
โอ้โห มาเพื่ออันเดียวแต่กลับอย่างโคตรไกลเลย
เราจะ แม่ง ตายสามสี่รอบ